สวัสดีครับ คลิปนี้ครับเรามาอัปเดตฮีโน่แท่นเตี้ยคันนี้กันนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับ เราได้พาชมคัสซีเปล่านะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ยังจอดอยู่ตรงนู้น ก็วันนี้พอดีมาถ่าย รถวัวคู่เนี้ย ก็พอดีมาเจอว่าเห็นกำลังใกล้จะเสร็จนะครับ เลยแวะมาชมสักหน่อยนะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ทางอู่บอกยังไงเดี๋ยวผมจะพามาชมตอนที่เวอร์ชั่นตอนเสร็จ 100% ทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ชมสเปคนี้ไปก่อนครับ ชมตอนที่ กำลังทำอยู่ ก็ใกล้เสร็จแล้ว เป็นรถหมู่นะครับ ทีแรกเราก็นึกว่าเป็นรถ กระบะคอก ก็อันนี้เป็น คอกบรรทุกหมู่เลย มีลิฟต์ท้ายด้วยนะครับ ใส่ลิฟต์ท้ายไปด้วย มันพับได้นี่หว่า บรรทุกหมู ยางก็เป็นยางขนาดกลางนะครับ ปิดต้นอีโคเปีย ขอบ 19.5 ครับ ซีรีส์ยาง 245 70 16 19.5 หลุดมา 16 อีกแล้ว ประมาณนี้เลยครับ ก็ เป็นข้อบรรทุกหมูสแตนเลส ทำสีเอฟเฟกต์ด้วยครับ สีเอฟเฟกต์เหมือนกับตัวแม่เลยไอตัวหัวเลย ไม่มีลูกสิไม่ใช่แม่ ไอตัวจะบอกว่าไอตัวเนี้ยมันจะเป็นของแท่นเตี้ยญี่ปุ่นนะครับ อันนี้คือเขาจะยกของญี่ปุ่นมาเลย ตัวแท่นเตี้ยของที่ขายในญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นที่ขายให้ต้นก็จะเป็นหัวพวกสมอแคปพวกนั้นนะ ก็มาจากคลาสเดียวกับโรโบคอปแหละ บางทีของอีสุก็มันก็จะเป็นของโรโบคอปนะครับ แท่นเตี้ยที่เขาเอามาขายบ้านเราเนี่ย เวลาเขา ปลดระวางเขาก็จะตัดมา ให้บ้านเราต่อ เอามาว่าเราปรับปรุงนิดหน่อยมันก็ใช้ได้โคครับ ใช้ได้นานยาวนานเลย อ๋อได้ราวข้างครับเหลือใส่ราวข้างอีก ราวข้างยังไม่ได้ใส่ ข้างหน้าก็เหลือนิดหน่อยนะครับ แก้มโคแก้มข้าง ด้านนี้นะครับ โอ้ โล่งเลย ช่วงก็ยาวครับ ประมาณสัก7 กว่า 7 ยี่ได้ไหม7 ยี่ถึง8ประมาณนั้นนะประมาณด้วยสายตานะครับ อีกหน่อยเดี๋ยวพกตลับเมตรมาแล้วดูทรงเนี่ย <laughs> อ๋อได้เครื่องลิฟต์นะครับ ตัวปั๊มไฮดรอลิกลิฟต์อยู่ตรงท้ายนี่ เป็นลิฟต์ไฟฟ้านะครับ เป็นตัวปั๊มไฟฟ้า โอ้ มันคล้ายๆชุดไอ้นี่เลยว่ะ คล้ายๆชุดยกกระบะ ยกไม่ใช่กระบะยกบันไดท้ายของรถบรรทุกรถเกี่ยวเลยนะครับ เป็นมอเตอร์ยกเงี้ย ก็สวิตช์ เป็นสวิตช์ยกขึ้นยกลงบางทีก็ใช้รีโมท ประมาณนี้นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จทีครับ เราจะมาชมเวอร์ชัน ตอนเสร็จอีกทีอันนี้คือยังไม่เสร็จ มาอัปเดตความคืบหน้าเฉยๆโอเคผมประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวมาชมกันอีก ไปแล้ว